สวัสดีครับ หมีน้ำมันก๊าซครับผม เช้าวันนี้ก็เริ่มเข้าฤดูหนาวนะ ก็อากาศเริ่มจะเย็นนะครับ ของเดือนครับ นี่เริ่มเข้าปีนี้นะครับ 63 นี่ครับ เลยมายามข่ายครับ ไม่รู้จะมีนกติดบ้างไหมครับ หลายครั้งหลายคลิปก็ไม่ได้ลงครับ พอดีนี่ข้าวก็เริ่มจะออกแล้วครับเนี่ย เริ่มจะเหลืองแล้วครับ เริ่มตั้งแต่เริ่มดำหว่านเลยครับ นี่ข้าวก็เริ่มออกครับนี่ กำลังสวยงามเลยครับ เดี๋ยวมายามข่ายครับ เพราะว่าบางทีก็ได้แต่ไม่ได้ถ่ายทำลง ไม่ค่อยมีเวลา พอดีช่วงนั้นฝนตกทุกวันเลยครับ วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีนกติดบ้างไหมครับ นกกระยางติดอยู่ตัวหนึ่งครับ อาจจะมีนกกระยางครับ หนึ่งตัวครับ โอ้ มีนกกระยางครับตัวหนึ่ง นี่นะครับ ข่ายครับ ขาดเกือบหมดแล้วครับ ติดนกขาวๆบ้างอะไรบ้าง มันกัดขาดหมด ได้นกกระยางครับตัวหนึ่ง นกกระยางใหญ่ ยางกอกครับ ครับตัวมันครับ ลองเสียงดังพร้อมครับ โอเค แค่นี้ก่อนครับผม นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ สวยงามครับ